สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะเราอยู่บนรถแล้วนะครับเสี่ยโก้มารับเรานะฮะตั้งแต่เก้าโมงนะครับ
เสียโก้เลย
เสี่ยโก้ครับ เดี๋ยวเราจะไปแจกกันเรื่อยๆนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับทุกร้านที่สนับสนุนนะครับร้านนานาพันธ์สเตชันนารีนะครับให้เครื่องเขียนมานะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆคุณครูนะครับที่ ให้เงินมาซื้อขนมให้น้องๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันวันนี้ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
รู้สึกเซ็กซี่อะครับทุกคน
เออ
เดี๋ยวไปแจกเด็กเดี๋ยวไปแจกเด็ก วันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยโก้นะครับสำหรับการสนับสนุนรถยนต์ยาริสนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะพาชนนะ นะ
ประกันไม่หมดเทียเลย
ใช้ประกันกันนะครับทุกคน ไป มาเลือกเลยครับเลือกเลย เก็บไว้ให้น้องได้นะเก็บไว้ให้น้องได้นะ อันนี้นมนม อันสมุดด้วย เอานมไหมนมเอาไหม
รู้หน่อยคน
ให้น้องกันนะมาเร็ว อ่ะหยิบเลยครับ วันนี้ปีนี้ไม่มีวันเด็กนะ ใช่ไหม <laughs> เอารถอีกไหมรถเอาอีกไหม
เออ
นี่นอนนมก่อนแล้วนมนม น้องเอาเลยได้บ้างเอาเหลืองเลยเอาเลยได้บ้าง
น้องเอาตั้งถุงนึงก็ได้
เอาไปให้ลูกบาฟัน
เอาให้เกมเล่นกัน
โอเค
ใช่
ได้มีใครเล่นบ้างครับด้านนี้
นี่
พี่เดี๋ยวไปมาหรอวะ
เจ๊ทีบมานี่ ขี่รถถีบไปแจกของใช่ไหม
ไปไหม ได้ได้เดี๋ยวไปเอาของไปเอาของเพิ่มก่อน
ไม่ขี่รถถีบ
นี่นะครับก็รู้สึกมีความสุขดีนะฮะก็ที่แรกนะครับน้องๆบอกว่าปีนี้นะครับไม่มีงานวันเด็กนะฮะเราก็เลย นี่
เบอร์ได้ไหมสี่ศูนย์หนึ่งหกกับสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
เออนี่คือวัตถุเพื่ออะไรนี่คือวัตถุประสงค์นะครับที่เราอยากที่จะจัดโครงการเพื่ออยากให้น้องไม่ใช่จัดโครงการครับ จัดกิจกรรมนะฮะอยากให้น้องได้ขนมกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่บริจาคของมา
เอาจริงนะครับวันนี้เพื่อนผมมาทำโปรเจกต์นะครับ
ไม่ได้ทำโปรเจกต์ใดๆนะฮะ วันนี้เราจะไปแจกกันต่อนะฮะ พาจักรยานไปแจกของนะไปเคาะประตูน้องๆเพื่อแจกครับทุกคน นู่นเจอแล้วเด็กไป
ทำ
ไอ้โก้เร็วไอ้บอสเร็วเจอเด็กแล้ว
เห็นแบบมึงขี่รถถีบพวกกูเดิน
จะสบายไปแล้วนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้นะพ่อแม่พี่น้องกำลังรออยู่ด้านหน้านะไปไปแจกกันครับ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิทธิศักดิ์โสภาอีกนะ เรื่องแจกเด็กนะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเลยนะ เกมแม่งแม่งเรียกพี่มาทั้งบ้านแล้ว คือขี่บิ๊กไบค์เพื่อมาแจกของเด็กอะนะฮะก็คือมันเท่อะนะฮะ เจอเลยครับน้อง
สร้างภาพไม่เสียศักดิ์หน่อยนะครับ
ถามคำถามก่อน นายกชื่ออะไรนายก นายกชื่ออะไรครับ
รู้ไปเอาของ
เอาเอาของเอาของก่อนเอาของก่อนเร็ว
ครับก่อนเร็ว
นี่ครูนี่ครูนี่คุณครู
ครับพี่
ครูบอส
เอาเร็ว
เอาเร็ว โอ้ย
นอนอยู่คนหนึ่งลูกในบ้านหลับอยู่เลย
โอเคโอเค
หลับอยู่คนหนึ่ง
เอาให้ให้เด็กอีกคนนึงเอาให้น้องอีกชุดนะ
ครับผม
นายกชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไรพี่ตูบอกพี่ตู
ชื่อตู อ่าเอาจักรยานไหมจักรยานเอาไหม
จักรยานของบ้านนี้
เอาเจอเจ้าของจักรยานแล้วครับทุกคน
มีของเด็กผู้หญิงไหมอะลูก
เด็กผู้หญิง
ไอ้ไอ้นี่อะไรเอ่ย
อันนี้สมุด
สมุดครับสมุด มีแล้วน้องบอสสมุดไหม
มีอะไรไม่รู้
นี่อะไร
เออนั่นแหละได้อยู่นะ
อันนี้ก็ได้อะ ขอบคุณครับ
มีต่อไหมคุณ
ไม่มีเด็กแล้วหมดเดินไปเรื่อยๆเอาเด็ก
แม่บ้านบ้านหลังให้เด็กบ้านเดี๋ยวแขวนไว้หน้า
มาเร็วลูกมาเอามาเก็บก่อนมา
ตั้งไว้หน้าบ้านก็ได้เดี๋ยว เท่ไหม
อืม
โอเค คือคือขับบิ๊กไบค์นะครับเพื่อมาแจกของครับคุณรวยครับรวยครับ
It's the motherfucking D O double G.
เป็นไงฮะแต่ไม่ใช่ตังกูนะครับตังเพื่อน
นี่ครับสภาพบิ๊กไบค์
ที่นี่ก็จบแล้วครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะครับ เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับขอบคุณร้านนานาพันธ์สเตชันนารีนะที่ให้เครื่องเขียนมานะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะครับให้ของขวัญเด็กๆให้ของเล่นมานะครับแล้วก็ขอบคุณองค์การบริหารองค์การนักศึกษาด้วยนะครับที่ให้สมุดให้นู่นให้นี่มานะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับคุณครูนะครับพี่น้องป้าน้าอานะครับที่บริจาคเงินเพื่อมาซื้อของให้เด็กๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปแจกกันต่อครับ ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าชุมชนป้อมหกนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจกน้องๆในป้อมหกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปน่าจะไปแถว โซนโซนโซนน้ำตกแถวฉลุงกันต่อนะครับเดี๋ยวไปป้อมป้อมหกก่อนตามมาเลยฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ป้อมหกแล้วนะครับทุกคน
อ่า
น้อง ที่มาแจกของวันเด็ก อ่ะ
อ๋อมาแจกของวันเด็กขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่ขอบขอบคุณพี่หน่อย อันนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวมีเขาให้มาหลายคนครับใช่
ถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs>
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
เอามามา
แจกดินสอ
เอาคนละสองแท่ง
<laughs> สองเพลง ครับ
นี่ช่วยแม่ขายของเหรอเก่งจัง ยอด
บอสไม่เห็นมึงเลยบอสไม่เห็นเลยอ่ะเออ
ขนมได้เรียนนะ โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่หน่อยบ๊ายบายพี่หน่อย
เย้
ได้ได้นี่เด็กเด็กเด็กอยู่ข้างในไหมครับหรือเปล่า
อะไรเรา
อ๋อ
<laughs>
อ่าไป
ครับ
เจ๊เจ๊กล้องเด็กเนี่ย
เด็กของเด็กเด็กบ้านเราลุยนะ
อ่าในทางไหนครับ
ฮะ
ไปไหนลงไปเลยไป
<laughs>
ไปไปเลี้ยวหัวลาวันเราลาดวันเลี้ยวหัวลาไม่อยากได้เลี้ยวเลย
ครับผมตอนนี้ก็กำลังพา ของมาแจกให้น้องๆที่อำเอ่อหมู่บ้านป้อมหกนะครับ
ใช่ครับเอามาแค่สามถุงครับก็ดูดูเลยน้องๆน่าจะเยอะกว่านั้นนะครับเดี๋ยวน่าจะไม่พอถูกทุกหัวครับเดี๋ยว
จ้ะกับลูก
ครับครับ อ่ามาเอาเลย ทุกคนครับตอนนี้นะเราอยู่ในชุมชนป้อมหกนะครับเป็นชุมชนหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่นะฮะ นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่บริจาคของเข้ามานะครับทุกๆคนเลยจริงๆขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ น้องๆได้จริงนะครับทุกคน
ครับ คลิปนี้ขอสักกี่ไลค์ดีครับพี่พี
คลิปนี้ขอไลค์เดียวพอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องเอากล้องเร็วเออ เออ
เด็กเป็นนี้กับ
ผมตอนนี้ผมเจอขาใหญ่ของป้อมหกแล้วนะฮะผมจะทำความรู้จักเขาไว้นะฮะทุกคน ขาใหญ่ป้อมหกนะครับ
คลาสสิกก็มา
น้องกดติดตามช่องพี่อะไรบ้างครับ
นี่ YouTube ไหมนะ YouTube ไหมนี่พี่พี่คลาสสิกบายบายกล้องที่นะ บอกที่ขอบใจพีพีที่ให้กล้องน้องนะครับ
ขอบใจบีบีที่ให้ห้องน้องนะครับ
โอเคมานี่
เออ
โอ้โห
เอานี่เอาอะไรเลย นี่อะไรนี่
เอารถบังคับหรือเอารถทุกปี
บังคับ
เขียนหนังสือไหมปกติ
เยัน
โอเค เอาไปคนละแต่ไอ้น้อง ก็เราดีๆนะอย่าทิ้งนะ
ใต้รูปไปก่อนรูปนิ่งปรับนิ่งก่อนไล่ก่อน
กดไลค์เก
หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วสองรูป
บ้านออกมาก็ลอยดีเนาะ อย่าเดี๋ยวซิ่งเลย
ไหน เขียนอยู่ได้เลยมั้ง
มาหน้าค่ะ
เย่ไป นี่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 หนังกันได้ไหม
<laughs> อะไรหรอ
อ่าดังแล้ว
ไปครับ เด็กๆทุกนะฮะ
อ่า
เอาครับเดี๋ยวเอา เอานี่เลย
เอาไปเลย หนุ่มหมดแล้ว
อ่าใต้ลูกกะปิก่อน
หนึ่งสองสาม
ครับโอเค
ขนมหมดแล้วไม่รู้
ขนมหมดแล้วครับ
ดีพีไหมอ่ะ
เอาดีน้ำกินแทนน้ำ
<laughs> เท็กซี่นะไม่อ่าน วันนี้เรา
กินน้ำติดแจกหมดแล้ว
วันนี้เราพามาเลือกตั้งนะครับ กาเบอร์อะไรครับ
นายกอบจ
กาเอ่อเบอร์ศูนย์จุดห้า
แค่นี้โลกอันนี้
ทุกคนโน่โน่บอกบอกมือให้กองอีกก่อน
บ๊ายบาย
บอกว่าขอบขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ เร็วนี่
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
เออเอานี่เอาอะไรได้มั้งเหรอ
เอา
นม มามาเดี๋ยวคนนี้ไม่ได้พี่มาเดี๋ยว
กระเป๋ากระเป๋าจองสมุด
มานี่ห้องห้องเผื่อนดีเผื่อนดีให้มา
คออยู่โต๊ะ
แล้วก็เอาสมุด
คนละท้องยางนะเอา เดี๋ยวเลย
ได้มั้งไหมมีครับผม อุ้ยมีสมุดกัน
มาเร็วมาเอาเร็ว
เร็วเร็ว พี่เปลี่ยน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 สมุด
เอาเลยสมมติให้เผื่อนให้เผื่อนนักเล่น
เออถึงตาเรา
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราต้องอันนี้เดี๋ยวไปเจอกัน
ก็เราเอาด้วยสมุด
เอานี่เอาดินสอไปก่อนดินสอก่อน
ปลาปลา
เอาดินสอได้ยังไหนเดี๋ยวต้อง
ได้เร็วผมได้เร็ว
เอาไหม
เอ้ยยังไม่ได้ที่ของผมไอ้นี่ได้
เดี๋ยววะ
โอเค
คุณไม่เป็นสมุดเหมือนถัดอาเซน เอาไว้วาดรูป
เอาน้องของเล่น
บายแบบเอา เอาสมุดแบบมันมีแบบ
ไหนไอ้เตี้ย
น้องเอาไปทั้งเป๋าเลยก็ได้
ยังดินสอน้องได้ยัง
นี่เราสมุดนี้ก็ได้
เอาน้องสมุด
มันเป็นจองกับเกี่ยวอะไรอ่ะมันเป็น
พี่ทำไรอย่าง
ปั้น
เออ เอาไว้แสดงตัวโน้ต
นี่เปิดปีดังนี่คนนี้
คุณเจประจำหลักส้นคุณเจประจำหลักฟ้า แล้วก็โดเรมีฟาโซลาทีโดยาว
โอ้ยมีบทสอนแบบ
จุดกันนะหน่อยมันตัดแหลกอยู่นู้น
เอาน้องเอาไปให้เพื่อนกันเอา เอานี่ใส่ถุงไป
ไม่มีถุงให้หนูเลย
หมดแล้วหนูถุงหมดแล้วหนูเอาแม่กลัวไปเล่นไป
มาเด็กนู้นหน่อยเด็กนู้นมันจะไม่โกง
โอเคได้
ตุยเอานี่ก็ได้นี่เอาให้ผู้ไหมเออเอาให้ผู้ไหมเดี๋ยวนี่เอาให้ผู้ไหมเอาผู้มันอะไร
เอาไม่
เออเอาให้
เราไปให้รถ
โอเคนี่ได้กับกล้องก่อน ขอบคุณทุกคนครับเร็ว
ขอบคุณทุกคนครับ
โอเคโน่โน่นี่นี่คนแจกอยู่ในกองนี่ ขอบคุณพี่เขาเลย
ขอบคุณครับ
โอเค
ใครเป็นเจ้าของหยองเยี่ย
พี่เป็นเจ้าของช่องแต่ว่าพี่เอามาเพื่อนเพื่อนให้มาจังเนี่ยของเพื่อนเพื่อน
นี้
ของคุณครูพี่กัน
บาย
อันนี้ท่านสสท่านสส
ท่านสส
สส
นั่นยังเล่นมาปียังเลยดินจ้อเลย
เดี๋ยวได้ปากกับเปียวอีกเลยได้ปากกับเปียว
สวัสดีครับพี่เกม
ได้แบบมุ้ย
เราเป็นตากล้องนะ
ได้แบบไก่ลุยแล้ว
อย่าลืมไปติดตามช่องข้าวมันไก่นะน้อง
อ่าอ่ามามาได้หลุดได้หลุด
เอาเลย
อ่ะ ผู้ช่วยอยู่อันนี้
พี่ไม่ดับไปได้
เอาไปแจกเพื่อนมั้งอ่ะ
น้องมาใต้ลูกกับพี่บ่าวนี่ดิเนาะ
ได้รูปเลยยืนยืน
อุ้ยปัดเอาไปจากกล้องเลยเหรอ
มา
เอาไปแจกเพื่อน
เร็วหนึ่งสอง สาม ทุกคนครับตอนนี้เจอยูทูบเบอร์นะครับช่องรถแห่สายใต้นะครับรถแห่ภูริซาวนะครับ YouTube เขาดังกว่าผมอีกครับทุกคนนะฮะฝากด้วยนะครับน้องน้องชายนี่ครับฝากเลยนี่ฝากเลย
ฝากกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากช่องน้องด้วย
ช่องรถแห่บริซาว
แล้วก็นี่ขอบคุณพี่ๆที่ให้ของด้วย
ขอบคุณพี่ๆที่ให้ของพวกผมครับ
โอเคครับผมครับ
ไม่ใช่ว่ากดไม่กดตายที่ร้าน
ได้เลย
อยู่ปอไหนแล้วครับ
นี่คือพาพี่บอสมาให้ของให้ของเด็กๆนะครับ
ภาพนิ่งนะ
นี่เรียบร้อย
พอยัง หมดแล้วแหละ
ครับผมน้องๆมีความสุขมากครับ
ไปนะโม นู่นนู่นเลย จ้าก่อนครับก่อน ครับก่อนครับก่อน
เอาเขียนหนังสือเร็ว หนังสือนะ นี่เอาป้าให้เปิดกันนะพี่มีชีวิตเดียวเลย
ให้ร้านนู้น ร้านทำไม ตอนแรกกัน
ให้เปิดกัน
อ๋อไอ้บ้า
เออบาสบาส
เอานี่เอาไป
ได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณครับเฮ้ยเอาไปแจกเอาไปแจกไปไปเอาไปแจก
เอาลูกแจกกัน แจกกัน
มาเร็ว
เอาไปให้เปิดกันนะเอาไปให้เปิดกันนะ
ได้แล้วเดี๋ยวเอาไปให้บ้านเลยนะ
เออ
แน่นอนอีกสักอันเร็ว
มาได้เดี๋ยวนี้เขาหายเลย
ไอ้ไหม
เอาเอาเลย
ได้ไหม
ไม่ได้ผมเอา
น้องยังไม่ได้ที่นะ ให้เปิดให้เปิดกันเร็ว ให้เปิดนะนั่งเร็ว ให้เปิดกันเร็ว
เรียบร้อยนะครับสำหรับแจกของน้องๆวันเด็กที่ผ่านมานะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะพาทุกคนนะครับวันนี้แจกในชุมชนป้อมหกนะครับในเมืองหาดใหญ่นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาออกนอกเมืองกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณ ล่วงหน้า ทุกๆคนนะครับ